ร้านเบอร์เกสเบเกอรี่
All right there, Bob.
โอ้เป็นยังไงมั่งนะคะบ๊อบ
How's it going?
ก็สบายดีละครับ
Oh,
เยี่ยมเลย
yeah.
บ๊อบเหรอ เฮ้ย
Good, thanks.
งั้นเดี๋ยวทดลองเอานี่ให้เจ้าบ๊อบไปดีกว่า ขนมปังสูตรพิเศษของเรา มี2แถวในโลก นี่
Eh? Oh,
ขอโทษนะ ครับ
sorry about
ขอเป็นขนมปังไส้กรอกครับ
that. Sausage roll, please.
How about some of my specialty bread?
ขนมปัง ไส้กรอกหมดเช้านี้ ไม่มีนะครับเป็นขนมปังสูตรพิเศษของทางร้านนะครับคุณ
Baked fresh this morning.
No.
บ๊อบ
Just a sausage roll, thanks.
ผมอยากได้ ขนมปังไส้กรอก
Oh, I insist. It's on the house.
ไม่เป็นไรครับ เอากลับบ้านไปได้เลย ผมให้
Okay, sure. Whatever.
จริงๆนะ งั้นผมขอละกัน
Oh, I'd love some of that specialty bread.
คุณคะฉันก็อยากได้ ขนมปังพิเศษเหมือนกันนะคะ
Sorry, we're all out.
อ๋อ ขอโทษนะครับ ตอนนี้หมดเรียบร้อย เฮ้ย ขนมปังเด้งได้ทุกคน <laughs> เด้งจนหล่นลงมาเองเลย
Bloody hell. Can't eat that now.
Go to waste.
ขนมปังมัน ตกพื้นแล้วอะ
I have a pet shop just down the road.
ฉันขอได้ไหมคะ
I bet they'd love some fresh bread.
เอาเลยครับ
At least I still have the other loaf.
ไปดีกว่า เราได้ขนมปังมา1แท่ง ตอนนี้เราเป็นขนมปังใช่ไหมครับ หรือว่าไง เราไปกับ บ๊อบอะนะ อ๋อ บ๊อบเปิดร้านเพชรช็อปเหรอ อ้าวไม่ใช่ <laughs> เป็นผู้หญิง
I have a treat for you all.
ที่ขอ ขนมปังมา อ้าวเจ้าปลาน้อยเอาไปกินให้อร่อยนะจ๊ะ
Enjoy.
โอ้โห เกิดปฏิกิริยาทางเคมี <laughs> โอ้นี่กินทุกวันเลยครับ มีอะไรบ้างเนี่ย มีปิรันย่านะครับ มี ตัวอะไรอีกตัวหนึ่งอะปลาแมคคาเรลเหรอ แล้วก็มีปลาทอง ไม่มีปลาทองอย่างเท่นี่ปิรันย่า อันนี้อะไรอะปลาบินเหรอใช่ไหมปลาบินเนาะ แล้วก็ปลาปักเป้านะครับ
You all really like that bread, eh?
โอเคอะ กินให้อร่อยนะจ๊ะ อันนี้อัน สุดท้ายแล้ว
Well, this is the last of it, so you all better enjoy it.
ปับปับปับ เอาละครับ ตอนนี้ เรา อ๋อ เราเล่นเป็นปลาทองนะ โอเค โอเค เดี๋ยวพี่เอกเล่นเป็นปลาทองนะครับ เราตั้งชื่อก่อนดีกว่า พี่เอกตั้งชื่อปลาทองตัวนี้ของพี่เอกว่าน้องโมจิแล้วกันนะ น้องโมจิกินขนมปัง อ๋อ เราต้องเก็บขนมปังเยอะๆ อ๋อ มันมีว่ายขึ้น แล้วก็ว่ายลงใช่ไหม อ๋อ นี่ว่ายขึ้น โอ้ย เอ้ย ง่ายง่าย อ๋อ ให้เก็บขนมปังให้หมดก่อนนะ โอเคครับ กินเลยละกันนะครับ ก็บังคับยากอยู่เหมือนกันนะ มันไม่ค่อยตรง เดี๋ยวหันมุมก่อน ขอกินหน่อย ขอกินขนมปังหน่อย ขนมเรียบร้อย1ชิ้น อีก1ชิ้นมาเร็วๆ ขนมปังจ๋า ขนมปังงับ ไปแล้ว ชิ้นสุดท้าย เอ้ย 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 พลาด ขนมปังจ๋า เอาขนมปังมากินหน่อย เดี๋ยว เลย มาแล้ว ไม่ถึง โอ้โห ยากกว่าที่คิด งับ เรียบร้อย กินขนมปังเรียบร้อยแล้ว อ้าว เหลืออีกชิ้นหนึ่ง ขนมปังจ๋า ไม่โมจิกินหน่อยเร็ว ขนมปัง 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 ขนมปังเรียบร้อย เอาละตอนนี้กินขนมปังเสร็จแล้ว รู้สึกว่าขนมปังจะเร่งเรื่องของวิวัฒนาการทางสมองนะครับเนี่ย เรามีความคิดเป็นของตัวเองด้วยโอ้ เฮ้ยยังมีเหลือก้อนสุดท้ายโอ้ยโดนน้องปิรันย่างับไปแล้ว แล้วก็ เอ้ย <laughs> ปลาปักเป้าครับเขาเวลาเขาตกใจกลัวอะไรเงี้ยเขาก็จะพองเนาะ เฮ้ยโหปลาบินเราบินได้อะบินได้ขนาดนั้นเลยเหรอ สูงมากๆนะครับเนี่ย เอาละตอนนี้ แสง อาทิตย์สาดส่องลงมาในตู้ปลา โอ้อิสรภาพที่สวยงาม ก็มีความสุขกันดีนะครับน้องปลาทั้ง4ตัวก็อยู่ด้วยกันได้จริงๆไม่น่าอยู่ด้วยกันได้แค่ปิรันย่าตัวเดียวก็ลำบากแล้วแต่พี่เอกว่าปิรันย่าตัวนี้น่าจะมีอาการทางสมองอยู่ น่าจะไปกระแทกกระตู้แรงนะก็เลยแบบมึนๆเห็นทุกตัวเป็นเพื่อนไปหมดเลย เอ้าเฮ้ย เจ๊เจ้าของร้าน เจ๊ โอ้ยเอาไปอีกแล้วโอ้โห เฮ้ยหมดเลยโหเจ๊เอาเพื่อนผมไปหมดเลยอะ แล้วผมจะอยู่กับใครเนี่ย โหน้องโมจิน่าสงสารมากนะครับว่ายไปว่ายมาเพื่อนหายไปหมดเลย อยู่ในตู้ เบอร์เริ่มเทิมเลยแค่ตัวเดียวอะ โหงี้ก็เหงาแย่เลยนะครับ โหเคยอยู่กัน4ตัวเนาะ น่าสงสาร เอาละเลเวล1เราต้องเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหมครับ The Ocean Beacon นะครับ ก็คือเราจะต้องไปลงที่ทะเลที่ชื่อว่าเบคอนตรงนี้ ไป อ้าว <laughs> ตายแล้วเหรออ๋อยังอ๋อนี่ถ้าแบบเป็นที่บ้านพี่เอกคือว่าอย่างนี้คือเรียบร้อยเรียบร้อยฮะ <laughs> อ๋อมันใหญ่เกินไปเจ้าของก็เลยเอามาใส่ไว้ในโหลเล็กๆนะครับเพราะว่าเป็นแค่ปลาทองไง โหครับ น่าสงสารนะเนาะ โมจิเอ้ย อาหารมาแล้วจ้า อันนี้อาหาร อ้าว โอ้ ทิ้งกระป๋องไว้ด้วยอ๋อ4ตัวนึกถึงเพื่อนครับ เดี๋ยวเราน่าจะต้องพาน้องโมจิหนีออกไปจากที่นี่ นะแต่ว่าจะหนีไปยังไงล่ะ นี่มาแล้ววิธีหนี อ๋ออย่างนี้นี่เองโหลมันกลมๆเฮ้ยชนได้ อย่างนี้ก็สบายแล้วนะครับชนได้อย่างนี้ ต้องออกไปข้างนอกให้ได้นะครับ มาโมจิ เดี๋ยวพี่เอกจะช่วยโมจิเองนะ ขั้นแรกก็ต้องวนอย่างนี้นะครับ ไปทางไหนได้มั่งเนี่ยถ้าเราไหลลงไปเนี่ยเราตกลงไปโหลเราต้องแตกแน่นะครับเพราะว่าเป็นแก้วเนาะ เอาละไถๆไปก่อนนะนี่ มีทางล็อกให้อยู่อย่างนี้ สู้ๆโมจิลงไปเลยดีมากเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ข้างหน้าไปอีกไปอีกเอ้ยมีอะไรอ่ะหอยเชลล์ น่าจะเก็บเราได้อะไรบางอย่างแต่เก็บไปก่อน เฮ้ยเพื่อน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 อ้า โธ่อ้าวยังไม่ตายยังไม่ตาย อ้าว เฮ้อเฮ้อช่วยด้วย เรียบร้อยครับโมจิตายไปหนึ่งตัวแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ใจเย็นนะโมจินะ เดี๋ยวขอตั้งหลักก่อนนะครับเราน่าจะต้องไหลไปตามทางทางนี้นะ นี่ค่อยๆกิ้งค่อยๆกิ้งเดี๋ยวดัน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 เฮ้ย โอเคพอมาตรงนี้ได้ปุ๊บ เราก็ค่อยไปต่อทางนี้ ค่อยๆไหลค่อยๆไหล ไปช้าๆไปช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบประคองไว้ประคองไว้ ดันเข้าไปเลย เย่ มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้มล้มอุ้ยโหไปกระแทกโดนเพื่อนหล่น เพื่อนหล่นไปแล้วว่ะ เฮ้ยแต่หล่นตรงนี้ไม่แตกแฮะ เดี๋ยวไปมั่งเดี๋ยวไปมั่งดันดันดัน ดันอึดอึดอ้าวไม่มีแรงครับมันไปติดถุงอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราลงตรงที่เพื่อนลงแล้วกันนี่ มาโมจิใจเย็นเอ้ยปึ้งเรียบร้อยมาได้แล้ว โอเค เมื่อกี้เพื่อนกิ้งมาแถวนี้นะอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น เดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อนดีกว่านะครับเฮ้ยมีประตูด้วยเราออกทางประตูได้ไหม ไปเลยโมจิใจเย็นใจเย็นใจเย็น เพื่อน เพื่อน อ้าวเพื่อนไม่ได้ยินเพื่อนอยู่ในโหลแก้ว เสียงมันน่าจะไม่ออกนะครับ <laughs> นี่ ไปโมจิเราออกกันดีกว่า เมื่อกี้ พี่เอกเห็นประตูอยู่นั่นไงประตูหน้าร้านเปิดอยู่นะครับโอ้เจ้าของร้าน ทำไมแบบโอเพนเฮาส์ขนาดนี้ ประตูร้านเปิดอยู่นั่นเอง ทางหนีของพี่เอกมาแล้ว อิสรภาพเป็นของเรา เย้ นี่ไง ทางออกสู่ทะเล I am fish ฉันเป็นปลา โอ้ชื่อเกมชัดเจนมาก ฉันเป็นปลานั่นเองนะครับ ไปทางไหนได้ทางนี้ติดกระถางเราต้องไปทางนี้ใช่ไหม เอาละโอ้โหเป็นบ้านนี่เราอยู่ชั้น2เดี๋ยว ไปยังไงอะ โอ้เอาจริงเหรอเนี่ยเราต้องไปบนสายเคเบิลน่ะบนสายไฟนะครับ เอ้ย โอ้เกือบไปเกือบไปกิ้งแล้วระวังโมจิโมจิใจเย็นเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเบี้ยวมันโอ้โห ดีนะถึงพอดี โอ้รอดไปเลยอะเนี่ย อีกนิดเดียวแท้ๆเลย ดูทำตากระพริบปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ น้องโมจิ อันนี้เป็นหมู่บ้านนะครับตรงนั้นเป็น pet shop ที่เราออกมาเนาะ เป็นร้านขายปลานี่ไงมีป้ายห้อยอยู่ด้วย พี่เอกจะต้อง ไถตัวเองไปตามนี้
I haven't gone for petrol in days.
น้องโมจิมาเร็วมาเร็ว
What if another one blows up?
โมจิ ไปแล้วจ้า มาแล้วนี
It was the middle of the night and no one was there.
่ จริงจริงจริงอ้าวเจ๊ เจ้าของ ร้าน
Wasn't some idiot lighting a cigarette?
ไปแล้วไปแล้วไป แล้วไปแล้วไป
That's worse though, isn't it?
แล้ว
That means nobody blew up a petrol station.
เฮ้ยจะถึง แล้วจะถึงทะเลแล้ว ครับเย้
It just went off by itself.
เดี๋ยวแวะเอา หอยเชลล์ก่อนดีกว่า
Actually, yeah.
ตรงนี้ไปยังไงอ่ะ โหสูงอ่ะหล่นลงไปตกลงไปนี่ต้องแตกแน่เลย ไปทางนู้นดีไหมเนาะ เดี๋ยวพี่เอกลงตรงนี้แล้วกันนะโมจิ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่โมจิไปเลย กิ้ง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 สปริง สปริงมากั้นพอดีอ๋อมันเป็นที่นอนสปริงที่เสียแล้วขอมาวางข้างบนเนี่ยครับ มันเลยมีสปริง ถ้าไม่มีสปริงเราต้องกิ้งหล่นลงไปแน่เลยเนาะ ตรงนี้ไปได้ไหมเอ่ย ไปได้ไปได้ไปได้ สู้ๆโมจิ ไปแล้วจ้าโมจิเย่ ไปทั้งป่าทั้งโหล โอ้โหไปแล้วครับไปแล้วครับลุ้นมากแบบ เล่นไปด้วยกั้นหายใจไปด้วยเนี่ย เฮ้ย
All right, Barbara. Lovely day for a walk, ain't it?
เฮ้ยโค้งอ่ะเป็นทางโค้งทุกคน จะหล่นไหมเนี่ยเอ้ยโอ้โหเกือบไปถ้ามาแรงๆพี่เอกว่าต้องแหกโค้งแน่เลย ตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านหลังอื่นแล้วนะครับ แล้วอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันล้าวมันล้าว เดี๋ยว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  เดี๋ยวโหลล้าวโหลเอ้ยเอ้ยหล่นหล่นหล่นอย่าอย่าใจเย็นเฮ้ย ขอตั้งสติแป๊บหนึ่ง ไปเลยโมจิ อีกนิดนึงอีกนิดนึงลงไปเลยโมจิลูกดีมาก ได้ขนมปังด้วยเย้ ชนไปอีกหนึ่งที จะแตกก่อนถึงไหมเนี่ยโหตื่นเต้นมาก สู้ๆนะโมจินะเฮ้ยเฮ้ยจะหล่นจะหล่นโอ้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 เกือบไปเกือบไป ไปเลยโมจิ ดันไปลูกดันไปดันไปซ้ายนิดซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงเดี๋ยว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 ไปทางไหนต่อดี ลงไปตรงนี้เลยได้ไหมนะโอ้โหหลายชั้นน่ะ เพียงว่าตกลงไปตรงนี้เราแตกแน่เลยนะครับ เราไปทางนู้นดีกว่านะน่าจะมีทางไป ทางนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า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  อย่าเพิ่งหล่นอย่าเพิ่งหล่นดันไว้ก่อนโอ้ โอเคมันโหลมันเริ่มล้าวแล้วมันเริ่มบังคับยากแล้ว มันกิ้งไปกิ้งมาอย่างนี้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ ค่อยๆไหลใจเย็นโมจิใจเย็นโอ้โหกิ้งอย่างนี้ดันกลับไม่ได้ด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ย ล้าวไปครึ่งหนึ่งแล้วไปโมจิไปบนหลังคาไปบนหลังคาลูกอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงไปเลยน้องโมจิ ดีมากดีมาก ไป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 อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่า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 เฮ้ย โอเคมาเลยมาเลย อีกนิดนึงอีกนิดนึงไปทางนี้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  โอ้ยเกือบไปเกือบไป เอาละครับใกล้ถึงทะเลแล้วทุกคนอิสรภาพจะเป็นของเราแล้วเย่ เรา อ้าวไม่มีทางลง อ้าวโมจิทำไงดีอะเราไม่มีทางลงอะโมจิ ลองดูข้างบนก่อนโอ้ขนมปังก็มีข้างบนนะเราแสดงว่าเราต้องมาจากข้างบนหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหผิดทางซะแล้ว ทำไงดีอะ เรา มีสวนดอกไม้อะลองลงดูแล้วกัน พึบอุ้ยเอาไม่แตกเฮ้ยไม่แตกไม่แตกใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง ไปแล้วนะครับเกินครึ่งลูกแล้วตอนนี้ โมจิทำใจดีๆไว้นะ โมจิต้องสู้ๆดันไปลูกดันไปโมจิโมจิอีกนิดนึง อิสรภาพจะมาถึงแล้ว ใจเย็นใจเย็นตรงนี้มันต้องลงตรงนี้ใช่ไหม ลงตรงนี้น่ะเหรอลงยังไงอะ ลงไปเลยอะเหรอ ข้ามถนนเหรอโอ้โหจะข้ามทันไหมเนี่ย ถ้าแตกบนถนนนี่คือแบบโดนเหยียบแน่ เอาไงดีครับ เอาไงดีเอาไปดูทางอื่นก่อนดิ มีทางลงทางอื่นไหม ตรงนี้ มีอะไรอยู่ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ โอ้โหยโมจิ ตาย โธ่ไม่น่ากลิ้งไปตรงนั้นเลย เอาละครับคราวนี้เราต้องพาน้องโมจิข้ามไปฝั่งนู้นให้ได้ กลิ้งมาลูกโมจิกลิ้งมากลิ้งมาเดี๋ยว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 ดัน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  เพียกว่าต้องลงตรงนี้แหละต้องลองเสี่ยงดูแล้วนะ เพราะชีวิตคือการเสี่ยงไปเลยเฮ้ย ลงมาได้แล้วโอ้โหรถเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นอย่าโอ้โหแตกตายแน่โมจิโมจิอ้าวลงน้ำเฉยเลยรอดเย่สุดยอดไปเลย <laughs> เอาละก็มาเล่นตามสัญญาที่ให้กับน้องๆไว้แล้วนะครับสำหรับเกม I am fish นะ สำหรับวันนี้พี่เอกก็ผ่านด่านที่1ได้แล้วนะอย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับเอ้ยมีตัดเข้าคัตซีน อ้าวเมื่อกี้มันแตกไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ้าว กลับมาไม่แตกเฉยเลยโอเคเฮ้ยเอาน้ำมันปลานี่นะ โอ้ยกำลังอยากได้เลย เอาละจับเจ้าปลาน้อยกลับบ้านไปด้วยดีกว่า อยู่ดีๆก็ได้ปลารักกี้
Dad don't find out.
เอาพี่เอกโดนจับตัวไปจ้า